สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวครับ รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเป็นรายการที่จะนำเนื้อหาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาว อันเป็นเรื่องของวิชาโหราศาสตร์และก็ศาสตร์ที่เกี่ยวเนื่องกันครับมาพูดคุย เล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับทางสถานีโทรทัศน์ ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิ วันนี้อาจารย์ที่จะร่วมสนทนาด้วยมีอยู่สองท่านนะฮะคือหนึ่งอาจารย์วันธิดาสงขาวฮะ ท่านเป็นรองประธานกรรมการของมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโน แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะฮะอาจารย์สุภัสสร สีงาม นะท่านเป็นอาจารย์อยู่ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับพบกันตอนเช้านะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ อ่ะก่อนอื่นมาดูตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้านะฮะ
ค่ะ
เชิญฮะ
ดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้เริ่มจากดาวพระอาทิตย์ พระอาทิตย์สถิตราศีตุลเจ็ดองศาสิบเก้าลิบดา ถัดมาในราศีพิจิก มีดาวพระเสาร์สถิตที่หกองศาเก้าลิบดา ถัดมาในราศีมีน มีดาวร่วมและกุมกันสององค์ คือดาวมฤตยูและดาวพระจันทร์ ดาวมฤตยูนั้นสถิตที่ยี่สิบเก้าองศาสิบสี่ลิบดา ดาวพระจันทร์สถิตที่สิบสี่องศาสามสิบเอ็ดลิบดา ถัดมาในราศีสิงห์ มีดาวร่วมและกุมกันสามองค์ คือดาวพระอังคาร ดาวพระศุกร์ ดาวพระพฤหัสบดี พระอังคารนั้นสถิตที่ยี่สิบสี่องศาสามสิบเจ็ดลิบดา ดาวพระศุกร์สถิตที่ยี่สิบเอ็ดองศาสิบสามลิบดา ดาวพระพฤหัสบดีสถิตที่ยี่สิบสามองศาสิบเอ็ดลิบดา ไล่ถัดมาราศีสุดท้ายราศีที่มีดาวนะคะ คือราศีกัน มีดาวร่วมและคุมกันสามองค์ คือดาวพระพุธ ดาวพระราหู ดาวพระเกตุ ดาวพระพุธนั้นสถิตที่ยี่สิบแปดองศาสิบลิบดา ดาวพระราหูสถิตที่สี่องศายี่สิบสามลิบดา ดาวพระเกตุสถิตที่ยี่สิบสี่องศายี่สิบหกลิบดา และนี่คือดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ที่สมผุดดาวณเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ค่ะ อาจารย์คะ
ครับ นั่นคือตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้านะฮะ
ค่ะ
ดวงดาวที่น่าสนใจมากๆนะฮะนักดูดาวรวมทั้งคนสนใจทางโหราศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
จะให้ความสนใจมากก็น่าจะ ตรงแถวแถวราศีสิงห์นะฮะ
ค่ะ
ราศีสิงห์เนี่ยจะเห็นว่ามีดาวพระศุกร์เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ อยู่ตรงระยะยี่สิบองศานี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ถัดมาก็เป็นดาวอังคาร
ค่ะ
ค่ะ
นะอยู่ตรงยี่สิบสี่องศา
ค่ะ
นะฮะ ถัดมาก็เป็นดาวพฤหัสบดีนะฮะ
ค่ะ
นะครับพระพฤหัสบดีอยู่ตรงยี่สิบสององศาเพราะนั้นดาวนี้ก็จะเรียงกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะคือดาวพระศุกร์ ดาวพฤหัสบดีแล้วก็
พระอังคาร
ดาว
พระอังคารนะฮะ
ค่ะ
ครับส่วนตรงราศีกัน
ค่ะ
นะฮะก็มีพระเคราะห์กุมกันอยู่สามองค์นะฮะ
ค่ะ
ก็คือราหูกุมกับ
พระเกศพระพุธค่ะ
พระพุธ นะฮะและกุมกับพระเกศ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะยิ่งพระพุธเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือน
ค่ะ
ค่ะ
นะเป็นทั้งเกษตรเป็นทั้งอุดนะฮะ
ค่ะ
นะครับและยังกลุ่มกับราหูซึ่งเป็นคู่ศัตรู
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เล็งพระเคราะห์สององค์ตรงราศีมีน
ค่ะ
นะคือดาวจันทร์กับ
มฤตยูค่ะ
มฤตยูค่ะ
มฤตยูนะฮะ
ค่ะ
ตรงราศีตุลพระอาทิตย์ได้มาตรฐานเป็น
นิด
เป็นนิจนะฮะส่วนพระเสาร์
อ่า
นะฮะยังสถิตอยู่ตรงราศี
เป็น พิจิกค่ะ
อืม
แมงป่องนะฮะ
ค่ะ
ค่ะใช่
ครับคราวที่แล้วเราคุยถึงราศีกุมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะราศีที่อยู่ทางทิศตะวันออกของราศีกุม
อันนี้เป็นราศีมีนค่ะ ทางทิศตะวันออกค่ะ
อ่าเป็นราศีมีน ราศีมีนอยู่ทางทิศตะวันตกของราศี
เมษค่ะ
ของราศีเมษค่ะ
อ่าของราศีเมษนะฮะ
ค่ะ
ราศีมีน
ค่ะ
นะฮะเป็นราศีรูปอะไร
รูปปลาคู่ค่ะ
ปลาคู่ปลาอะไร
ปลาตะเพียน
ปลาสองตัวค่ะ
<laughs> ปลาสองตัว
อ่าปลาสองตัว
ค่ะ
นะปลาสองตัวนะฮะ บางคนคิดถึงปลาตั้งโก
ค่ะ
นะปลาตั้งโกนี่ไม่ใช่ปลานะ
ค่ะ
อ่าค่ะ
นะแต่เป็น
เป็นอาหารให้เราทานค่ะ
คล้ายๆปลา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
รูปร่างคล้ายๆกับราศีมีนเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะแต่ไม่ใช่ปลา
ค่ะ
ค่ะ
นะราศีมีนเป็นราศีธาตุ
ธาตุน้ำค่ะ
ธาตุน้ำชั้นสามอาโปธาตุค่ะ
อาโปธาตุ
ค่ะ
อ่า
นะฮะอาโป
ค่ะ อาโปค่ะ
อาโปแปลว่าน้ำใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นะฮะ วาโย
วาโยแปลว่าลม
โล
ลม
ค่ะ
นะฮะอะไรอีก
เตโช
เตโชแปลว่าไฟค่ะ
เตโช อ่าแปลว่าไฟ
ค่ะ
นะฮะและอีกธาตุหนึ่ง
ปฐวีธาตุ
ปฐวี
อ่าปฐวีธาตุคือธาตุ
ค่ะ ธาตุดินค่ะ
ธาตุดินอ่า
ธาตุดิน
ค่ะ
เลยครบไฟดินลมน้ำ
ค่ะ
นะฮะแต่ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นราศีรูปปลาที่
ค่ะ
ค่ะ
นะปลาจะไปอยู่บนบกได้ไง
ค่ะ
นะปลาต้องอยู่ในน้ำใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ดาวที่ครองราศีมีนคือ
ดาวพฤหัสบดีค่ะ
พระพฤหัสค่ะ
เออดาวพฤหัสบดี
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่พฤหัสธรรมดานะฮะ
ค่ะ
พระฤหัสบดี
พฤหัสบดีฮะ
ค่ะ
นะพฤหัสเนี่ยครองกี่ราศีอ่ะ
สองราศีค่ะ
สองราศีคือราศี
ราศีมีนกับราศีธนูค่ะ
ธนู
ราศีมีนราศีรูปปลาคู่และราศีธนู
ค่ะ
ค่ะ
ราศีคนยิงธนู
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คนราศีมีนนะฮะ
ค่ะ
คนราศีมีนคือชาวราศีมีน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่
สิบห้ามีนาถึงวันที่ สิบสอง เมษาของทุกๆปีและมีดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีมีนค่ะ
อ่านะฮะก็ประมาณนั้นก็แล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะสิบห้ามีนาถึงสิบสอง สิบสามเมษาย
ค่ะ
นนะบางปีอาจจะเลยไปถึงสิบสี่ก็ได้
ถึงสิบสี่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็แล้วแต่พระอาทิตย์จะย้าย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะถึงวันสงกรานต์แล้วกัน
ค่ะ
สิบห้ามีนาถึงวันสงกรานต์ก็แล้วแต่ว่าสงกรานต์ปีไหน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะบางปีตรงกับวันที่สิบสามก็มี
ค่ะ
ค่ะ
บางปีตรงกับวันที่สิบสี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็แล้วแต่สงกรานต์ปี
ค่ะ
นะฮะแล้วผู้มีลัคนาราศีมีนคืออะไร
ค่ะลัคนาราศีมีนก็คือดูที่ขอบฟ้าบูรพานะคะ จะมีสัญลักษณ์รูปปลาคู่นะคะ อยู่ที่ขอบฟ้าบูรพานะคะ แต่จริงๆถ้าว่าเราหาลัคนาเนี่ยก็จะหาได้จากเวลาที่เกิดนะคะ
ครับ
หนึ่งเวลาสองสถานที่ สถานที่ก็มีผล
ฮะ
เพราะว่ามันจะต้องมีเวลามาหักลบว่า ตรงนี้ลัคนาจะสถิตราศีมีนได้เนี่ยจะต้องจากเวลาเกิด แล้วก็ที่ขอบฟ้าบูรพาค่ะ
ครับ ครับคือต้องผูกดวง
ค่ะ
ใช่
นะต้องผ่านกระบวนการผูกดวง
ค่ะ
ค่ะ
นะการผูกดวงเขาผูกด้วยอะไร
ผูกด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะคะรายละเอียดนี้ต้องมีนะคะ
<laughs> ครับ อ่านะ
มันถึงจะได้ลัคนามา
ต้องรู้วันที่
ใช
ค่ะเวลาเกิด
่
เดือนพศ
ค่ะ ค่ะ
ใช่เวลา
นะฮะหรือคศก็แล้วแต่
ได้ได้
ค่ะ
นะฮะแล้วต้องรู้เวลาเกิด
ได้
ค่ะ
ค่ะ จังหวัดที่เกิด
และสถานที่เกิด
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะเกิดคนละพื้นที่
ค่ะ
นะเวลาในโลกมันก็เป็นไง
ต่างกันค่ะ
เปลี่ยนต่างกัน
อ่าต่างกันเดี๋ยวนี้ก็มีเวลามาตรฐานนะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ทั่วโลกเนี่ยใช้เหมือนเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยคนจะรู้ว่าลัคนาอยู่ราศีมีน
ค่ะ
ค่ะ
นะก็ต้องผูกดวง
ค่ะ
ค่ะ
นะผูกดวงแล้วนะฮะก็ถ้าตามธรรมชาติจริงๆเนี่ยนะฮะก็บอกในขณะที่เกิดให้มองที่ขอบฟ้า
ค่ะ
ค่ะ
ขอบฟ้าที่ว่าคือขอบฟ้าตะวันออก
ฟ้าบุรพา ค่ะ
ค่ะ
นะฮะตะวันออกคือบูรพานั่นแหละ
ค่ะ
นะถ้าเห็นกลุ่มดาวปลาคู่
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะโผล่ที่ราศีอ่าโผล่ที่ขอบฟ้าตะวันออก
มีน ค่ะ
ค่ะ
นะก็แสดงว่านะ
ลัคนา
ไอเด็กที่เกิดมาหรือคนที่เกิดเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
นะลัคนาจะสถิตตรงราศีมีน
ค่ะ
ค่ะ
ราศีมีนในฐานะเป็นราศีธาตุน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
จึงเป็นยังไง
เอ่อเขาเป็นคนว่าอ่อนไหวนะคะ แล้วก็เป็นคนอ่อนโยน ว่านอนสอนง่ายตามราศีธาตุน้ำนะคะ เข้ากับคนได้ง่าย
อ่า
ปรับเปลี่ยนหรือว่ามีความคิดอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะดี เป็นคนใจเย็น และคราวนี้ถ้าดูจากสัญลักษณ์
อ่า
เอ่อ ดูที่ดาวปกครองนะคะ
อ่า
ดาวพระพฤหัสนี่ก็คือเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่ศึกษานะคะ
ครับ
ก็คือหนึ่งในเรื่องของจิตใจด้วยศีลธรรม
ฮะ
คุณธรรม จริยธรรมอะไรตรงนี้นะคะ
อ่าราศีมีนเลยนะฮะเลยดูตามราศีธาตุน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะรูปร่างเหมือนปลา
ค่ะ
คนราศีมีนน่ะ
ค่ะ
รูปร่างเหมือนปลา
ค่ะ
นะฮะราศีมีนนี่ให้ดูที่ตา
ค่ะ
นะฮะตาผู้มีลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนเนี่ย
ค่ะ
เหมือนตาปลา
ตาใสอะคะ
ตากลมๆ
ค่ะ
<laughs> เหมือนกับปลา
ค่ะ
นะและราศีมีนเป็นไง ลำตัว ลำตัวแบน
ค่ะ
นะฮะ ก็นะฮะมองสองคนนี่เนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ราศีมีนนะ
ค่ะ
ครับ นะเพราะว่าไม่แบน
ยังไม่
ค่ะ
นะครับ
แบน
ไม่แบนค่ะอาจารย์
ตาก็ไม่เหมือนตาปลา
ค่ะ
ครับ
<laughs>
นะเพราะฉะนั้นถ้าราศีมีนหนึ่งให้ดูตา
ค่ะ
ค่ะ
นะสองให้ดู
ตัว
รูปร่าง
ให้ดูตัว
รูปร่างค่ะ
อ่ารูปแบนนะคะ
นะฮะ แล้วมักจะทำอะไรสองอย่าง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะราศีมีนเป็นทวิภาวะราศี
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ นะครับเป็นราศีทวิภาค
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะมีอาการเป็นสอง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ลักษณะอย่างปลา นะฮะ จิตใจนิสัยต่างๆเนี่ย เป็นลีลาของไข่ของดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสค่ะ
ค่ะ
นะฮะพระพฤหัสเนี่ย นะครับเป็นดาวครู
ค่ะ
ค่ะ
ชอบการศึกษาใฝ่รู้ใฝ่เรียน
ค่ะ
ค่ะ
ชอบสอนชาวบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ นะฮะเห็นหน้าใครก็ชอบสอนไปหมด
ค่ะ
นะฮะคิดว่าเป็นลูกเป็นหลาน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
จิตใจดีค่ะ
นะ อ่า
ค่ะ
อยากจะให้อยากจะ
ใจดี
ค่ะ
อ่านะเพราะนั้นคนราศีมีนก็
ให้
เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
นะฮะดูตามราศีธาตุ
ค่ะ
ค่ะ
นะรูปร่าง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ดูตามพระเคราะห์
ค่ะที่
ค่ะ
ที่คลอง
คลองค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
นะฮะมีดาวอยู่องค์หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ที่กำลังจรอยู่ตรงราศีมีนนะฮะ
ค่ะ
พระมฤตยูอยู่ตรงยี่สิบเก้าองศาสิบห้าลิบดา
ค่ะ
กำลังโคจรถอยหลัง
ค่ะ
นะฮะตรงราศี
มีนค่ะ
อ่าตรงราศีมีน
ค่ะ
และดาวประจำตัว
ค่ะพระพฤหัส
ของ คนราศีมีนคือพระ
พระพฤหัส
ค่ะ
พฤหัสบดี
ค่ะ
ค่ะ
นะตอนนี้พฤหัสอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ภพที่หกค่ะภพอริ
นะกำลังจรอยู่ตรงราศีสิงห์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะเป็นภพที่หกของราศีมีน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะและดาวพฤหัสเนี่ยเกิดเป็นเกษตรสองเรือน
ค่ะ
ค่ะ
นะคือเป็นเจ้าเรือนของคนราศีมีนด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนของ
ราศีธนู
ราศีธนูราศีธนูเป็นภพ
เป็นภพที่สิบค่ะ
พบกัมมะ
ภพกัมมะ
ค่ะ
ค่ะ
ของคนราศีมีนนะฮะอันนี้เดี๋ยวค่อยๆพูด
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะค่อยๆพูดเหมือนคนฝึกพูด
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวดาวประจำตัวคือดาวพฤหัส
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ของ ชาวราศีมีนเนี่ย
มีนค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังอยู่ตรงราศีสิงห์
ค่ะ
ค่ะ
ในภพอริ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะตรงนี้จะส่งผลยังไง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็น เป็นดาวประจำ
ตัว
ตัวของลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน แล้วก็
ฮะ
ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าภพอริ หรือภพที่หกซึ่งมาจากเจ้าเรือนกัมมะและเจ้าเรือนตนุ
ฮะ
นะคะ
ฮะ
เมื่อดาวพฤหัสเป็นดาวคุณธรรมดาวความรู้ก็บอกปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสเมื่อโคจรมาอยู่ภพอริอริก็คือปัญหาอุปสรรคสิ่งที่ต้องแก้ไขข้อผิดพลาด
อ่า ครับ
ฉะนั้นจึงต้องระมัดระวังกับการงานที่ทำอาจจะมีปัญหาข้อต่อรองหรือโดนภาคกระทันหรือว่าโดนใบเหลืองหรืออาจจะปลดจากงานหรือเปลี่ยนงานหรือมีคดีความหรือให้ระวังเกี่ยวกับ
ฉะนั้น อ่า อ่า
ถูกเลื่อยขาเก้าอี้ได้นะคะหรืออาจจะเกิดการผิดพลาดจากการงานที่ทำที่ต้องแก้ไขก็ต้องระวังสักนิดนึงเรื่องงานนะคะอาจารย์
ครับ อ่าพอสรุปนะฮะบอกว่าเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำชีพ
ค่ะอันนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ของชาวราศีมีน
ค่ะ
สุขภาพด้วยค่ะอาจารย์
อ่าและดาวพฤหัสมันเกิดไปอยู่ในภพอริ
ค่ะ
ค่ะ
อริแปลว่าปัญหาอุปสรรคการต่อสู้การแก้ไข
ค่ะ
ค่ะ
ศัตรูก็เถอะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็ส่งผลอย่างหนึ่งและดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือน
ค่ะ
เจ้าเรือน
ตนุอ่าเป็น
ค่ะ
อ่าตานุหนึ่งกัมมะสองอ้าวอาจารย์นานาเสริม
ตัวเอง ค่ะ
ค่ะ
เสริมว่าไง
ก็ก็เมื่อกี้อาจารย์ท่านอาจารย์มัธิราก็ในเรื่องของงานไปแล้วตอนนี้ก็จะเรื่องของตัวเองบ้างละเขาเรียก
ค่ะ
ฮะ
ตนุอลินะคะตนุก็คือตัวตนตัวเองตัวเจ้าเจ้าชะตานะคะพอไปอยู่ในภพที่หกเนี่ยภพอลิโดยภพเรือนเนี่ยเป็นเรือนที่เสียนะคะอลิก็คืออุปสรรคปัญหาการแก้ไขสุขภาพ
อืม อืม ฮะ
หนึ่งว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพเนี่ยต้องให้ระมัดระวังสองตัวเองเนี่ยปัญหาเข้ามานะคะจะต้องแก้ไขต้องใช้สติปัญญาต้องใช้ความรู้ความสามารถในเรื่องของการแก้ไขการดำเนินชีวิตนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือและ อลิเนี่ยยังหมายถึงหนี้สินได้การที่คุณจะเริ่มในเรื่องของงานนะคะการจะต้องลงทุนการที่จะต้องทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานตัวคุณเนี่ยไปเจอปัญหาเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องมีสติมากๆพินิจพิจารณาหรือพิเคราะห์เนี่ยค่อนข้างที่ต้องใช้เวลาดีๆนะคะไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าอะไร เอ่อต้องต้องต้องรอบคอบนิดนึงนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็พฤหัสตรงนี้ตัวท่านเองนะอยู่ตรงนี้นานปีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ระมัดระวังไว้นะคะหลายๆเรื่องค่ะ
ครับ ฮะ อริก็คือปัญหาอุปสรรคการต่อสู้แก้ไข
ค่ะ
นะเมื่อดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำตัว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวเองก็ต้องใช้ นะฮะความมานะอดทน
ใช่
ค่ะ
นะในการต่อสู้ดิ้นรนแก้ไขปัญหาอุปสรรค
ค่ะ
ค่ะ
นะรวมไปถึงสุขภาพ
ค่ะ
ใช่
หนี้สิน
ค่ะ
นะฮะและอื่นๆนะฮะปัญหาอื่นๆที่จะต้องแก้ไข
แล้วก็ ใช่ ค่ะ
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 รวมทั้งกิจการงานด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาพักสักครู่ฮะ
ค่ะ ค่ะ
พบกันใหม่ช่วงหน้าครับ
ค่ะ